เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะ มาดิ มา ยิงธนูไป โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Modpack RAD 2 อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ใน EP ที่ 9 แล้วนะ เย่ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วคืออยากเคลียร์บอสอะไรนะไอบอสใน Twilight ต่อให้มันหมดเลย ตอนนี้คือเราเหลือแค่ 1 2 3 แล้วเหลือแค่ 3 ตัว ไอ้เจ้าแก๊สเนี่ยมันจะต้องไปอยู่แถวในไหนวะ นะมันก็อยู่แถวไอ้ตรงของเดี๋ยวเรามาโหลดสักแป๊บนึงนะครับสักครู่ใช้เวลานานนิดนึงมันจะอยู่ในไอ้ตรงของบริเวณตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันตอนระหว่างเดินทางไอ้ตรงกลางอะไรเงี้ยมันจะมืดๆนิดนึงก็จะยังไงเดียเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนั้นไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวระหว่างเราเดินทางเนี่ยเราจะตัดคลิปผู้ ตัดช่วงไปก่อนโอเคผมเดี๋ยวเจอกันตอนที่เราถึงแล้วนะครับผมไปโอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงในบริเวณนี้แล้วนะเอ้ยแต่เหมือนว่าผมใส่ชุดก่อนนี้แล้วมันจะกันไอ้พวกที่มันเป็นอันนั้นได้เลยอ่ะแล้วก็เจ๋งดีโอเคอันนี้คือที่จริงคือมันเป็นทางเข้านะถ้าเราฝ่าเข้าไปปุ๊บ เนี่ยก็จะเป็นทางอย่างนี้ โอเคงั้นเราจะเข้ามาเลยละกันขอสำรวจก่อนนะว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจไหมอันนี้คือทางออกตรงนี้ไม่มีอะไรงั้นเราขึ้นไปกันเลยเอ้ยมี golden apple แล้วก็อาหารเอามาละกันฆ่าพวกนี้ก่อนปึ๊บ ไม่มีกล่องละ ฆ่าไปเก็บเลเวลเก็บเลเวลปึ๊บปึ๊บ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีแมงมุมมีแมงมุมโอ๊ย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 อันนี้ก็จะเป็นเขาวงกต <laughs> เขาวงกตซะด้วย งั้นช่างมัน งี้เหรอโอ๊ยค้างค้างค้างไอ้ค้างเฉยเลยโอเคมาละ เฮึบเฮึบกระโดดไม่ได้ ช่างมันโอ๊ยโอ๊ยวิ่งเร็วเกินไป กระโดดทางนี้แล้วก็ต้องไปทางไหนต่อเนี่ย ทางนี้เหรอไม่รู้แฮะเดี๋ยวผมขอใช้เวลาสักครู่ในการที่จะเดินทางพวกนี้นะครับ โอเคคือเราจะต้องขึ้นไปข้างบน ให้ได้ ขุดนะวางก่อน ขอฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเปิดสวิตช์ <coughs> ฮึบ ฮึบโอเคเหมือนว่าข้างบนจะมีอะไรด้วยอุ้ยโกเลม ได้พวก บล็อกต่างๆมาเอ้ยเกือบตกเวลาขึ้นอะไรตรงนี้ทีไรคือเสียวทุกที ฆ่าไปก่อนมีเบส แล้วก็แมงมุมเดี๋ยวต้อง ขุดพวก spawner ก่อนระแวงว่ามันจะเกิด อ้อยอ้อยติดไฟเกลียดการติดไฟมากเลยขนมมันสำปะหลังแล้วก็ silverfish มาทำไมเนี่ยเราเริ่มเจอแก๊สแล้วนะครับ โอ้ โอ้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 ไม่ทำงานเหรอ enable ก็ทำงานอยู่นี่หว่า ขุดแป๊บ โอ้ย ไหนอีกไหนอีกไหนอีก เอาเปิดไม่ได้ ไหนล่ะเปิดได้โอเคทำไมทางเป็นอย่างงี้วะ แย่ละ ทางขึ้นหาทางขึ้น แล้วก็ขึ้นอีกอันนี้ข้างในมีกล่องโอเคโอ้ยขุดนานจังเลย โอ้ยสมุดเยอะจังเก็บไปเก็บไปแหวน strength ขอดูก่อนว่ามีไหนที่เราใส่ได้บ้างใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ สักอันงั้นช่างมันเอาพวกนี้ไปเก็บไว้ก่อนเก็บไว้เก็บไว้ใส่เข้าไปอันไหนที่ดูมีมูลค่าเราก็เก็บใส่เข้าไปในกระเป๋านี้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บไอ้ไม้นี่ก็ทิ้งไป ปึ๊บ โอเคน่าจะหมดแล้วมั้งที่เราจะต้องเก็บอ่ะ ปึ๊บจึ๊บไหนดูทางซิโอเค อุ้ยมี ลูกธนูเยอะจังเลยก็ดี ก็โค แล้วก็ diamond เก็บไปเก็บใส่เข้าไปกว่าจะขึ้นข้างบนได้นี่ก็ ลำบากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือทางมันแบบสูงสูงเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้ก่อนนะ โอเค อุ้ยเริ่มมีแก๊สมาละเริ่มมีแก๊สมาอ่ะงั้นก็ต้องมาทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้โอเคก็ไม่ใช่เหมือนกัน งั้นลงก่อนหมายว่าเราจะมาผิดที่ผิดทางโอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ถูกทางไหมเนี่ยไม่ถูกทางไงว่าเราจะต้องไปทางเนี้ยถูกแล้วเดี๋ยวนะ ยังไปไม่ได้เพราะเราต้องปลดล็อกก่อนเหรอโอเค ขุดไปโอ้ยลำบากจังเลย ลำบากจังเลย อันนี้คืออะไรอ่ะและคือartifact ผมมันไม่ทำงานด้วยนะ อ่ะมาสิ มาสิ มาสิ โอ้ย เออนั่นแหละ กล่องมีใบไม้ Glowstone dust Redstone dust โอเคใส่เข้าไปของพวกนี้ใส่เข้าไปให้หมดปึ๊บปึ๊บโอเค ghast tear knockback กระเป๋าคือตอนนี้คือมันใหญ่มากเลยนะเพราะผมอัพเป็น diamond ทุกอันละกลัวว่าของเก็บมันจะไม่พอเพราะเราสำรวจบ่อยมากเลยผมกะว่าเดี๋ยวผมจะทำ เฮ้ย โอเคผมกะว่าเดี๋ยวผมจะทำ ไอ อะไรนะกระเป๋าเนี่ยให้มันมากขึ้นโอ้ย แย่ละ ตีก่อนตีก่อนตีก่อน มี golem อยู่ ไหน golem เกาะดูเหมือนจะพังแต่ก็พยายามคงสภาพไว้อยู่ว่าแบบอย่าเพิ่งพังนะอย่าเพิ่งพังนะ ขอให้มันนี่ก่อนอ๋อ key นี้น่าจะเป็นของ Tower Key น่าจะใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวขอเดินหาเก็บ สักครู่มีในกระเป๋านี้อยู่อีกอันหนึ่งปึ๊บ โอเคออกมาก่อนลงลงลงรีบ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 ลง ทางนี้ไม่มีงั้นเราก็ต้องขึ้นทางนี้แหละ หาดูก่อนหาดูก่อนอ่ะโอเคตรงนี้ไม่มีละปั๊บแล้วก็ทางนี้ปั๊บขึ้นไป โอ้ยวิ่งเร็วเกินไปมัน คุมยากไหนกุญแจปึ๊บเก็บพวกอันนี้มาด้วยปับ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 รองเท้ายังช่างมันก่อนเก็บไปอันไหนที่มันดูไม่สำคัญเราเก็บไปให้หมดทางลงอยู่นี่ ปึ๊บแล้วเราก็ลงไปหาอุ้ยตรงนี้ เดี๋ยวค่ายโกเลมนี่ก่อน นี่ไง2 3ขาดอีกอันนึง ขอดูซิในกระเป๋ามีไหมไม่มีแล้วในตัวก็ไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะขาดอีกอันนึงเดี๋ยวเราหาก่อนนะครับผมขอเวลาหาสักครู่นึงนะโอเคทุกคนตอนนี้คือผมมาเจอแล้วเรียบร้อยอ่ะเปิดได้แล้วเย้ มาห้องนึงได้ ห้องเป็นอะไรเนี่ย คาพวกนี้ก่อนแต่มืดมากอะมองไม่ค่อยเห็นตรงนี้มีกล่องตรงนี้ต้อง ขุดอีก อ๋อไม่ต้องขุดก็ได้ แต่เราก็โง่ตั้งนานช่างมัน เก็บไป เดี๋ยวตีมันแป๊บโอเคตีพวกนี้ก่อนน่ารำคาญดีมีไดมอนด์แล้วก็ลูกธนู แล้วก็กุญแจตรงนี้เป็นระเบียงอันนี้เป็นทางไปต่อดูซิว่าทางตรงนี้มันจะเป็นอะไรเฮ้ยอ๋อ ทำไมตายง่ายจังเลยอะ <laughs> โอ้ยพอดีผมแม่งโคตรโหดอะอะไรเงี้ยของเยอะเกินอันนี้ได้อะไรมา เป็นเหมือนค้อนขวานอะไรสักอย่างเก็บไว้ อะไรเนี่ย โอเคตรงนี้ไม่มีละเฮ้ยเมื่อไหร่เราจะถึงเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยผมว่าทั้ง EP เนี้ยเราน่าจะได้แค่สู้กับไอ้แก๊สตัวเดียวแน่เลยดูจากสภาพไป โอเคดีกรอบไม่พัง ข้างบนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะก็มีแค่กล่องเนี่ยมีแค่กล่องโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไม่แวะเอาของอะไรแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาทางไปต่อเรื่อยๆเลยเราจะต้องไปทางนี้ อ๋อไม่ใช่ ลงล่างอีกโอ้ยตัวม่วงตัวม่วง ตัวม่วงหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไอตัวนี้ผมสู้ไม่ไหวผมสู้ไม่ไหวผมสู้ไม่ไหวขนาดเมื่อกี้ผมตีมันแล้วมันโคตรถึกเลยโอเค ทางนี้ ไปลงไปลง ต้อง เอาอะไรเนี่ย แย่ละโอเคหลงทางนะครับแย่แล้ว ทางตัน เว โอเค <laughs> มาแบบงงๆโอ้ขอเคลียร์พวกนี้ก่อนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอะไรเนี่ยพึ่งวางไป โยนทิ้งไปก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย เก็บไว้ก็ได้แม่เหล็กดีจริงๆคือมันจะเป็นไอชิ้นส่วน artifact ประมาณนั้นมั้งแบบเราดูดของได้ภายในทั้งหมด8บล็อกค่อนข้างจะแบบ หงุดหงิดค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้บไปต่อต่อยาวๆ ปึ๊บโอเคอันนี้เราก็จะกระโดดไปทางขวาแล้วก็อันนี้มาทางนี้อันนี้ผมได้อะไรมาเนี่ย ที่ขุดเร็วค่อยๆไปค่อยๆไป นี่คือเหมือนว่ามันจะหันตามหัวเราที่เราหันไปนะไอทางเดินน่ะชึบ มีเบสอยู่แถวนี้ ว่ามันอยู่ข้างบนโอเค เนี่ย ขุดก่อน ตีตีไปตีไปตีไป แมงมุม โอ้ยแมงมุมเยอะจังเลย ตรงนี้น่าจะไม่ใช่ทางที่ เราจะไปแน่ๆแต่ก็มีแร่ให้เราเก็บด้วยเหมือนกันโอเคมาให้อภัย ของเต็มอีกแล้วของเต็มบ่อยๆ เอาไป เดี๋ยวผม ลงไปดีกว่าน่าจะมีทางให้เราไปได้ไม่ใช่ทางนี้โอเคเราจะต้องหากุญแจกันนะครับกุญแจประตูที่2โอ๊ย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 โกเลมเกิดเฮ้ยเฮ้ยขุดต่อไป เอ้ยตรงนี้ทำไมโกเลมมันเกิดเยอะจังเลยตรงนี้เป็นระเบียงตรงนี้ก็เป็นระเบียงอันนี้เป็นทางเดินไปต่อโอเคแล้วข้างบนก็ <laughs> โล่งโล่งเลยถึงกับโล่งเลย ไหนดูซิ กุญแจไม่มีโอเคไม่มีกุญแจอีกแล้วมีแต่พวกลงพวกแร่อะไรก็ไม่รู้เก็บไปแล้วก็แหวนรักธนูอะไรเนี่ย โยนทิ้งก็ไม่ได้ด้วย งั้นฝากไว้นี่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเด้อ โอเค thank you หลายๆ ทางลงอยู่ไหนตรงนี้ไม่มี เคลียร์ เอาห้องนี้ต่อห้องนี้ก็น่าจะไม่มีกุญแจแน่เลย ใช่ปะใช่แต่มีเหล็กเอ้ยมีทองไม่ใช่ทองสิหมายถึงเพชร อื่นอะไรเนี่ยอื่นอย่างเดียวเลยเรา ปึ๊บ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  ตรงนี้ไม่มีแล้วเราก็ลงกัน ลงหา ไอ้ที่อื่นที่ต่อไปที่คิดว่าน่าจะมี อันนี้น่าจะมีแหละมั้งหรือเปล่า ไปก่อน ปึ๊บ ปึ๊บอะไรใครเล่นวงจรอะไรอ่ะอ๋อวงจรนี้อ่ะ กดเอาเวล มีแต่พวกแมงมุม นี่ไงเจอแล้วดอกที่1ขอเก็บของก่อนนะครับแล้วก็เก็บกุญแจมาดอกที่1ผ่านไป แล้วก็ไปหาดอกที่2ต่อ โอ้ยก้อนเมฆบังอ่ะน่าจะอยู่ตรงนี้ อันที่2โอเคโดนบึ้มซะละอ้าวไม่ใช่ฮะ เดาผิด เก็บก่อน โอ้ย น้ำ ไม่มีแฮะ หมดแล้ว ลงมาแบบเจ็บๆเอาผิดทาง ต้องลงมาต้องลงมาอย่างงี้งั้นเดี๋ยวผมขอตัดสักครู่หนึ่งนะครับผมเพื่อให้เป็นการประหยัดเวลานะมาโอเคทุกคนตอนนี้คือผมเจอแล้วเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด4อันก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานอยู่พอสมควรเลยกว่าจะหาได้คลิปนี้คลิปเดียวสู้กับแก๊ส <laughs> ก็คือคลิปนี้คลิปเดียวเลยที่เราต้องสู้กับแก๊สเนี่ย อ่ะจึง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 เปิด โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนีก่อนหนีก่อนโอ๊ยโอ๊ยหนีจากข้างล่างแล้วก็มาเจอโกเลมข้างบน โอเค ตรงนี้เหมือนเดิมเราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละผมว่า ตรงนี้ถึงแล้วมั้งโอเคถึงโอ้ยแล้วต้องไปทางไหนต่อเนี่ยเอาทางขวาป้าแล้วตรงนี้ก็ไปทางขวาอีกรอบนึง แล้วตรงนี้ก็จะไปทางขวาอีกรอบอันนี้ก็ตรงไปอุ้ย อุ้ยโอเคครับผมเดี๋ยวขอใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการขึ้นนะครับมาแล้วเป็นอะไรที่เรียบร้อยโอเค อันนี้จะต้องทำ puzzle อะไรเนี่ยต้องทำ puzzle อะไรเนี่ยทุกคนอุ้ยเอา ยิงไปยิงไปเฮ้ยแต่เขายิงไม่ได้สิเดี๋ยวเราไม่มีธนูในการที่จะฆ่าแก๊ส เดี๋ยวผมลองทำตามสูตร craft นี้ก่อน โอ้ย หงุดหงิดว่ะ ฆ่าแม่งดิ น่ารำคาญ ใช้ ghast tear redstone แล้วก็อันนี้ไหนลอง craft ซิว่ามันได้อะไรโอ้ได้อันนี้มาแล้วก็เอามา craft เป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้ ปึ๊บอ๋อโอเค เก็บไว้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  เก็บไว้นะ <laughs> ทำไมโอ๊ย มาแล้วมันมาแล้ว โอ๊ยมาแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บนึงนะ มาดิ มา ยิงธนูไป โอ้โอ้โอ้ damage ครับ ร้องไห้ไปดิอ่ะร้องไห้แล้วและต่อจากนี้คือเราจะต้องหาทาง กำจัดมันอีกอย่างหนึ่ง ต้องทางนี้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้หนูหัวใจย่อยเลยนะ และคือเราต้องไปที่ต่อไปคือที่ตรงนี้ โอเค มา มา มาสิ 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 โอ้ย ไม่โดนไม่โดนมัน แล้วมันคือรีเลือดจะยาวเลย โอ้โห มา ตรงนี้ เดี๋ยวคือเราต้องหาทาง ไปเปิดสวิตช์ก่อน เนี่ยเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ แย่ละเราไม่มีไม้ อืม เลือดไม่ค่อยลดเลยอ่ะยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนตายยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ได้ตายง่ายๆเลย สติ๊กแล้วกันนะ เดี๋ยว ผมจะเงียบนิดนึงนะคือต้องตั้งใจสู้กับมันละ อ่ะ อ่ะ เออเออเออ เออ นี่ล่ะนี่ล่ะ ร้องกรีดการ์ดแล้วของดอกหายไปไหนอะ อ้าวเดี๋ยวว่าโดนไฟ เผาหมดอะ อ้าว <laughs> โดนไฟเผาหมดเลย โอ้ยแย่จังอุตส่าห์ฆ่าตั้งนานจริงๆคืออุตส่าห์ฆ่าตั้งนานอ่ะแล้วแบบอะไรครับเนี่ย ทำไมไม่ drop อะไรให้เลยอ่ะ เสียจุยหรือว่ามันไม่ได้ drop อะไรให้อยู่แล้วหรือเปล่าเฮ้ยแต่มันจำเป็นที่ต้อง drop สิไม่ใช่ไม่ drop นะเอ้าสู้ตั้งนานและไม่ได้อะไร เศร้า หินอันนี้ Armor Shard โอ้โหสู้ตั้งนานแล้วทุกคนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยอ๋อนี่มีกล่องมีกล่องอ๋ออยู่นี่นี่เองโอเคตกใจหมดนึกว่าจะไม่ได้โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเดี๋ยวผมขอลงไปก่อนนะเฮ้ย อุ้ยเกือบตายอุ้ยอุ้ย อุ้ย ทางมีทางไหนเนี่ย ทางไหนคือทางกลับวะเนี่ยไม่ใช่ทางนี้ทางนู้นทางนู้นทางนู้นลงยาวๆลงยาวๆลงยาวๆ ทางไหนต่อทางนั้นดีที่เรามีรองเท้า Feather Falling นะครับ มันจะกันเราตกได้ ก็ดีไป โดดลงไปเลย เดี๋ยวนะตอนนี้ก็คือต้องลงทางเหมือนเดิมไม่ต้องละ ทางออกเรียบร้อยโอเคตอนนี้คือเราได้ Netherite มา4อันและเราน่าจะได้ Netherite ingot มาได้อยู่ปาเบลก่อนอันนี้รับ quest แล้วก็ไอ้เจ้าอันไหนนะอยู่ในกระเป๋านี้ โอเค เก็บใส่เข้าไปเหมือนเดิมเหลือแค่ไอ้เจ้าอันเนี้ย ที่จะเป็น Armor Shard Cluster เนี่ย คือตอนนี้คือยังไม่มี แย่จังแต่ช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยไว้ทีหลัง ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปฆ่าเยติกันต่อเลยตอนนี้คือเอ๊ะหรือว่าเรากลับไปบ้านล่ะกลับไปบ้านแล้วเราจะได้เก็บที่หัวมันอะ หมวกมันแล้วเราจะได้ quest เลยปะเดี๋ยวลองดู ปึ๊บ โฮม เรียบร้อย เอาไอ้เจ้าหัวนี้มา แล้วก็วาง โอ้ย ไม่ได้เพราะว่าเราต้องไปฆ่ามันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะฆ่ามันกัน มันน่าจะอยู่มันจะอยู่แถวๆตรงโซนหิมะเนาะหิมะ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ หลังคาอย่างนี้เราน่าจะเจอมันได้ไวๆนี่แหละนี่เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปตรงขวาบนนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเดินหาดูว่าเจอหรือเปล่าเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นนะครับผมไปโอเคทุกคนตอนนี้คือผมก็มาถึงตรงไอ้ที่จะปราบเยติกันแล้วนะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แล้วคือเราก็จะเข้าไปกันเลยไม่รีรออะไรว่ามันจะอยู่ตรงกลางๆนี่แหละ เนี่ย ตีไปตีไปไม่ต้องกลัว <laughs> โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็ฆ่าแบบสบายใจเฉิบขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ โอ้ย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 โดนลุมผมโดนลุมผมโดนลุมช่วยด้วย help help me โอเค ออกก่อนออกก่อนออกก่อนมัน ลำบากอยู่อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นน้ำแข็งมันคือน้ำแข็งเลยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่เราจะต้องไปตีกับ Snow Queen นะรับของแป๊บ โอเคปึ๊บปึ๊บ เก็บของก่อนเก็บของไปอันนี้ก็ โอเคเก็บไปให้หมดเก็บไปให้หมดปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะต้องขึ้นไปข้างบนกันโอเคเดี๋ยวขอใช้เวลาขึ้นแป๊บนึงนะครับใช้เวลานานนิดนึงโอเคมาแล้วเรียบร้อยอุ้ยมีเพนกวินด้วยงมยมยมเพนกวินเพนกวิน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นที่ของบอส Snow Queen นะผมคิดว่าน่าจะใช่ โอเคใช่แล้วแหละ ครับ ตีก่อน ตีก่อนโอ้ย ทำไมมันมืดจังเลยอะ มืดจัง น่าจะต้องมีทางขึ้นบ้างแหละ โอ้ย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 ทางขึ้นทางไหนหนอน่าจะทางนี้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรนะตัวอะไรนะโอเค อ่ะค่อยๆขึ้นกันปึ๊บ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 โอเค อ๋อใจนึกว่าอะไร มีไอ้เจ้าหนัง อ่ะ เรียกว่าหนังเยติละกันเก็บไปก่อนตอนนี้คือก็ ขึ้นไปเรื่อยๆน่าจะ เจอ Snow Queen แหละมั้งถ้าเจอเร็วๆก็ดี คือ โอ้ โอ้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  โอ้ หมวกแตกโอ้ยหมวกแตกแล้วแย่ละ โอ้ยค้างโนค้างไม่นะโอเค ดีที่มีทางนี้ต่อขึ้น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  มีกล่องขอที่มีหมวกไหมไม่มีให้ด้วยโอ้โหดีจังเลยอันนี้ก็ใส่ได้ใส่ไปก่อน ปึ๊บมีพวกสโนว์พวกนี้เยอะมากเลยอะว่าแต่รองเท้าจะพังแล้วว่า บอสน้ำแข็ง อุ้ยอะไรน่ะ อุ้ยเกาะดูดีนะ โอเค รองเท้าแตกไปแล้ว ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วขอลองขุดดูซิ เราใช้ทางลัดเลยแล้วกัน นี่ไหนพังด้วย โอ้ยจะบ้าตาย โอ้ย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  Snow Queen เลยแล้วกันนะ น่าจะเจอเร็วๆนี้แหละ ใช่ใช่ โอเคทุกคนตอนนี้น่าจะถึงที่เราจะต้องมาปราบ Snow Queen เลยนะน่าจะตรงนี้แหละ มั้ง นี่อาจจะละตีเลยตีเลยนี่แหละนี่แหละ เพิ่ม โอ้ยเดี๋ยวนะกินก็ได้แอปเปิลปั๊บ <laughs> ยิงไม่เข้าเลยโอ้ยอย่าหนีดิ เรียกลุงน้องมาทำไมเรียกลุงน้องมาทำไมเรียกน้องมาทำไม ฮะ เนี่ยเรียกมาอีกแล้วโคตรป๊อตเลยฮะ ป๊อตจังเลยครับป๊อตจังเอ้าวืดป๊อตจังเลยครับป๊อตจังเลย มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตอนนี้คือตียังไม่โดนเลยอะยังไม่โดนตัวเลย อย่าละอย่าละโอเค วุ่นวายจังเลยนะเอ้ยเฮ้ย ลงมาดีๆสิเหมือนจะตีโดนอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกอแตกกอแตก เรียบร้อยชนะละ บึ้ม เก็บของก่อนนะครับเอาบล็อกไอออกไป อะไรเนี่ย เอา แล้วหมวกอ่ะ เอา นี่หัวอยู่นี่ โอเคได้มาละแต่คือมัน เราได้แค่หัวเองเหรอ Defeat the Snow Queen on top ก็ได้นะนี่แล้วทำไมไม่ได้อ่ะ เอาบั๊กเฉยเลย มันบั๊กเหมือนตอนที่ผมไปตีไอ้นั่นปะ ไอ้ตัวไหนสักตัวหนึ่งอะ ที่มันจะไม่ขึ้น งงแฮะโอเคไม่เป็นไร ไหนๆคือเราก็ฆ่ามาได้ละ ฆ่าได้แล้วเรียบร้อยก็ปล่อยไปแล้วกันของเยอะทีเดียวเชียว งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเนาะ โอเค ซื้อใบวาร์ปแป๊บนึงก่อนซื้อใบวาร์ปขอวางไอ้พวกน้ำแข็งนี่ก่อนเกะกะวะเอาไปทำอะไรได้เนี่ย ธนูน้ำแข็ง อ่ะช่างมันไปวับไปวับปึ๊บ โอเคกลับบ้าน ปึ้งโอเคเอาหัว มาวางต่อโหตอนนี้คือแบบเราแบบไปสู้พวกบอสอะไรพวกนี้มาได้กันแบบเกือบหมดแล้วนะมันเหลือแค่ตัวเดียวที่เรายังไม่ได้สู้ก็คือตัวแต่ทำไม Snow Queen ทำไมมันถึงไม่เนี่ยหรือว่าเราต้องสู้ให้ถูกวิธีก่อนเหรอ หรือยังไง ขอเก็บของก่อนแล้วกันนะอ่ะช่างเถอะอย่าปิดคลิปเลยแล้วกันโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะส่วนถ้าใคร ขอมาแล้วหรืออะไรผมยังไม่ทำเนี่ยก็ขออภัยกันด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ modpack อะไรให้นะหา modpack เพิ่มมาทำให้ก็ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย